เมื่อเราทำสิ่งที่แตกต่างเราก็จะได้สิ่งที่แตกต่างครับวันนี้พบกับครูแม็กเช่นเคยนะครับมาชมแปลงอ้อยครับแปดเดือนกับอีกยี่สิบวัน ซึ่งแปลงอ้อยแปลงนี้นะครับสี่เมตรกว่าเกือบห้าเมตรนะครับเดี๋ยวครูแม็กจะวัดให้ดู อ่านี่ นะครับเดี๋ยวเกาะก่อน เอาตลับเมตรมาด้วยครับวันนี้เอาตลับเมตรมาด้วย เพื่อที่จะมาวัดให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันยาวจริงๆนี่เดินเข้ามาใกล้ๆนี่ครับมือกล้อง นี่ ไอ้นี่นี่สี่เมตรนะครับไม้ตัวเนี้ย ไม้ตัวนี้สี่เมตรนะครับนี่สี่เมตรกว่านะครับ เดี๋ยวครูแม็กก็จะตั้งขึ้นให้ดู ว่ามันสูงขนาดไหน นี่มัดถุงยางไว้แล้ว นี่ให้ดูครับ ดูเลยครับ นี่ นี่ท่วมแล้วสี่เมตรสี่เมตรกว่านะครับเกือบห้าเมตรนี่ ยังไม่ถึงเวลาตัดนะครับยังเหลือเวลาอีกสองเดือนถึงจะได้ตัดนะครับอ้อยตรงนี้มันยาวมากๆเลยนี่ก็คือตั้งให้ดูแล้วนะฮะเข้าเข้าไปข้างในนี่มองไม่เห็นครับมองเริ่มมองไม่เห็นแล้วเห็นไหม มองไม่เห็นถุงยางแล้ว สี่เมตรกว่าครับอ้อย ตรงเนี้ย เกิดจาก ใช้ปุ๋ยครับมหัศจรรย์ นี่ครับเคมีญี่ปุ่นใครไม่เคยใช้เอาไปทดลองใช้ เราใช้ปุ๋ยที่แตกต่างเราก็จะได้สิ่งที่แตกต่างนะฮะ ครูแม็กลองพื้นแค่ห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่จากนั้นก็พ่นปุ๋ยน้ำครับประมาณสี่ครั้งแค่นั้นเองก็จะได้อ้อยสูงขนาดเนี้ยใครต้องการอ้อยสูงก็อยากอย่างนี้ครับอย่าลืมครับเอาไปทดลองใช้ลองดูไม่ลองไม่รู้ครับไม่ลองไม่รู้เอาไปเปรียบเทียบกับปุ๋ยที่เพื่อนๆเคยทดลองใช้อยู่นะฮะเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่ามันแตกต่างขนาดไหน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกับครูแม็กคลิปต่อไปครับสวัสดีทุกท่านครับ